เอาผ้าลงมาเลยครับเนอะ อันนี้ซิลิคอนนี่กะ
ครับผม
ไม่ เก่านะ เจ้าบอกแม่ เบอร์โทรศัพท์ บ่มีเบอร์เขียนเนาะ ต่างคนก็ได้สนองคงพาทุก นี่เป็นหน้าที่ลง มันจะปัดป้อนก่อนนะ มันลงหมูเข้าไปอย่างเนี้ย
เอาปัดป้อนก่อนครับ
เออ มา
ไปหาก่อนก็ได้
ลบศพหนึ่งโลง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปให้ป้อสมพงษ์ บุญกลาง ตลอดถึงได้แผ่ผายบุญนั้น บุญส่วนกุศล ในทีฆากาละวันนี้ตวยกั๋นว่าพ่อได้บริจาคโลงศพหนึ่งโลงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แม่ แม่ โอ้
กล้องแม่นี่ก็มีลูก
เขียนจื้อกั๋นมาแล้ว อย่าจะส่ง มันจะมีวิวัฒนาการ สมัยก่อนนั้นบ่มี ก็หาเป๋นวันดีสลีสุภมังคละ จยะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้ไม่มีปฐมมูลศรัทธา ไม่มีศรัทธานายบุญสิงห์ นางมนเทียน นายธวัชชัยเนาะ นั่นก็ นางสาวนรินนิภา อารมณ์ และนางสาวกัลยาณี เหล่าศรีนาถ ฐานะไม่มีศรัทธา นางอรพันธ์ นางสาวณัฐฐา ธนัฐฐา ที่พุทธเจ้าได้เตสนาไว้ว่า ยะถา จะนั่งลูก ยะถา คลัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุป จะนอนนี่
น่าจะนอนเหรอ
เออ มันนอนสืบจะต๋ายจ้ะ ณ วัดศรีบุญชุมแห่งนี้ ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอหื้อนายสุขสวัสดิ์ จะมีพักรับส่วนบุญส่วนกุศลในทีฆากาละวันนี้โตย อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา วิต เพื่อความเป๋นสิริเป๋นมงคลไว้กับต๋นกับตั๋ว และขอรีเซ็ตชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่ นับตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ขอหื้อนายสุขสวัสดิ์ ใจมีพัก พบแต่ความดี แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งหมดทั้งมวล ขอหื้อมีชีวิตราบรื่น ธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวย ตลอดปี๋ตลอดไป เป๋นลูกตี้ดีของป้อของแม่ญาติปี้น้องสืบต่อไป ก๋านนอนโลงศพเป๋นก๋านสะเดาะเคราะห์ต่อชะต๋า ในทางพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่าหื้อเป๋นก๋านเจริญมรณสติ หื้อมีสติในก๋านดำเนินชีวิต หื้อมีสติในก๋านตี้จะประกอบสัมมาชีพสืบต่อไป ในทางคณะทางความเจื้อของชาวบ้าน เขาบอกว่าก๋านนอนโลงศพเป๋นก๋านต่ออายุตั๋วเก่า เช่นว่าไปถูกหมอดูตั๊กก็ดี หรือว่าหมอเมื่อหมอตั๊กก็ดี ก็เพื่อความสบายใจ๋ก็ได้มานอนโลงศพ ก๋านเมินต๋าขึ้นมาก็ขอหื้อได้ชำเลืองดูสะกว้างศอกยาววาซ้ายขวา เป๋นจาใด โดยปกติแล้วคนต๋ายบ่มีโอกาสตี้จะได้ชำเลืองดูว่าความกว้างความยาวของโลงศพเป๋นจาใด ก็เป๋นนิมิตหมายอันดีว่านายสุขสวัสดิ์จะมีพักได้เกิดขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ในเบื้องต้นก็ก๋านติดผ้านั้นก็ติดดีเนาะ แล้วก็สุดท้ายมาก็ไหม้หมดละนะ พิธีผ่านเด้อปี้เน่อ